ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับมื้อนี้ผมพอยอดว่าน เก้าสิบเก้าก็ได้พาท่านผู้ฟังมาที่บ้านพ่อใหญ่เหมียน ฝันแม่น นะครับ เราก็ฝันได้เลขหลายงวดแล้วเด้ ก็ถือกมาแน่แต่ว่าบ่เคยซื้อหลายซื้อเที่ยละ สิบบาทเนาะ <laughs> เออนี่แหละส่วนหนึ่งก็ฝันมาเห็นกบสองตัวพะนะ เขาขังตะกูไว้ มีตัวใหญ่ เลขออกเก้าสองแล้วก็ถือเด้ส่วนนั้นเออถือห้าสิบบาทเนาะส่วนเนาะ
เออ
เออวันนี้ต่อมาอีกก็มาฝันเห็น
เณรน้อยสององค์
เณรน้อยสององค์พะนะแล้วก็เลขออกสิบเอ็ด
เออ
ฝันว่าฝันคิวนี่แล้ววันนี้แล้วว่าฝันแล้วเอาตามไปเบิ่งนะครับเด้อไปถามเราเบิ่งว่าเราสิว่าจังได เอาดีครับไปเมียนครับสวัสดีด้วยอ่าเธอจากอัน คือได้ยินข่าวว่า ฝันดีอยู่ได้ฝันได้ได้แล้วเมื่อบัดนี้เป็นได้ฝันวันบอกความฝันให้ฟังแหน่
ให้เว้าสู่ฟังกันเถอะ
เออให้เว้าสู่ฟังเลยความฝันตอนแรกๆพุ่นล่ะเป็นได
อืม ทีแรกก็นอนเอายันไปละ
ตอนนี้ติ
เออประมาณ มันตีหนึ่งตีสองคนละฝันน่ะ
เออฝันวางได้บัด
ฝันเห็นไฟในดอนมันหงขึ้นสองอัน
เออ ไฟ
หงขึ้นอย่างที่ย่างกันเลย
เออไฟหลอดโซลาร์เซลล์บ่
เป็น โซลาร์เซลล์เป็นสีเขียว
เออ
เลยแปลก
เออเพราะ
ว่าเดี๋ยวว่าสู่คนฟังมัน
มันเปิด
มันจะเป็นเคยยังออกอยู่สู่เตียกันฝันยังจังจังกินมันจังใดว่าจังเอา
เออ เพราะว่าโซลาร์เซลล์เขาบ่ใส่ไว้หันสองหลอดนี่เนาะเออ
เฮ้อ นั่นละ
มันขึ้น ขึ้นเป็นจังไดล่ะบัด
ขึ้นสีเขียววะ
เออขึ้นสูงบ่
สีเขียวก็เป็นหัวลาดกันเลยไหม
ขึ้นฮอดฟ้าพุ่นเลยมันเถอะ
เฮ้อ
เออโอ้
สวมไฟไหม้ไหม
เออ บัดบัดบัดนี้เป็นไงบัดฝันนี่แล้ว
แล้วไปหาเบิ่งน้ำหลักเสาว่ามีมันเป็นเลขอยู่ที่
เออ เออ
มีน้ำจอโซลาร์เซลล์
โอ้บัดนี้ฝันนี่แล้วเลยไปเบิ่งอยู่โซลาร์เซลล์
เออ
เลยเห็นเลขที่บัดนี้
แล้วเห็นเลข
เลยเห็นเลข ตัวใดบัดนี้
สี่ห้า
สี่ห้าอยู่อยู่หลักเดียวกันดิหรือคนละหลัก
อยู่หลักอันเดียวกัน
เออ
อยู่อันเดียวกัน
อยู่เดียวกัน เออ
สี่ห้ากับอันหกหกเจ็ดน่ะ
กับหกเจ็ด เออ
นี่
อัน
อยู่น้ำกัน
อยู่นำกันเลย เออสี่ห้ากับหกเจ็ด
มีสองคู่ตัวนี้ล่ะ
เออมีสองคู่ ได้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 เบิ่งมาตลอดบ่นี่
เบิ่งอันเดียว
เบิ่งอันเดียวโอ้ นี่แหละครับพ่อใหญ่เหมียนเล่าก็เคยฝันเขี้ยวฝันถือกบัดนี้แล้วก็ฝันแล้วฝันว่า หลอดไฟโซลาร์เซลล์อยู่ใน <coughs> องค์พระนั่นพุ่งขึ้นแสงสีเขียวกันว่าขึ้นสูงดีฝันว่า เราก็เลย คูเมียขึ้นแล้วก็มือรุ่นมายามเช้ามากก็ไปเบิ่งในโซลาร์เซลล์ก็เห็นเป็นตัวเลขนะครับ ว่าเป็นเลขสี่ห้า กับหกเจ็ดพะนะว่า โยหลอดโซลาร์เซลล์นะครับ ของงวดวันที่หนึ่งมีนา หกหกนี่แหละครับ แล้วก็ฝันจังซี่ล่ะเพราะว่า ก็อยากแบ่งปันอยากเว้าสู่ฟังว่าเราว่าคันถ้าเห็นบ่เว้าสู่คนฟังบัดแตะก่อนมันก็ฝันถืกอยู่พะนะ แต่ก่อนนั้นฝันเห็น กบสองตัวที่พ่อใหญ่เหมียน
เออ
เออ
กบสองตัวกบกับน้ำเก้ามันเป็นสองบอกว่าสองนะ
เออ เลขว่าว่าเลขออกเก้าสอง
เออ
โอ้ฝันแบบนี้เนาะเออ
เออยังหวาน
เออต่อมานี่มาฝันเห็น
เห็นเน้นน้อยสององค์วะ
เออ
นั่งย่างกันไหม
เออ
เป็นหนึ่งหนึ่งนี่เน้นน้อยไหม
ว่าเลยออกหนึ่งหนึ่งมานี่
<laughs>
<laughs> ก็ถึง
แล้วหมูสูฟังจากที่ใดบ่ว่าโฟนฟังจากเกียร์ไหม
เออว่าดีก็เห็นที่บ่เว้ามันบ่ถือกันนอนบ่
มันบันทึกนี่ล่ะอ่านแมน
ว่านี่ก็ บัดนี้ก็เลยฝันอีกวันเถอะ
นั่นล่ะ
ก็เลยเว้าสู่ฟัง
ว่าสู่ฟัง
เออ ถือบ่ถือนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงเนาะอ่ามันเป็นความฝันให้พิจารณาเบิ่งเอาเด้ออัน
เออ
ญาติพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่เพียนเราก็ฝันจังซี่ล่ะเราก็ได้ ฝันเห็น แสงไฟโซลาร์เซลล์ที่อยู่ในองค์พระนั่นล่ะพุ่งขึ้น ทั้งฟ้าพะนะว่า มีเลขสี่ห้าหรือหกเจ็ดหรือเลขหกเจ็ดกับสี่ห้านี่แหละครับอยู่ในหลอดโซลาร์เซลล์พะนะว่า แล้วก็อยากมาแบ่งปันให้ทุกคนได้เห็นนำนะครับว่า บางครั้งมันอาจจะเป็นโชคเป็นลาภให้ผู้คนได้เห็น เพราะว่ากันเกี่ยวกับกับความฝันอยู่กับองค์พระนี่ก็สอบอยากถือเด้ ลูกสาวเพิ่นก็คือนางคำใสนี่ก็ไปนอนอยู่ อยู่หน้า หน้าก็กับองค์พระนี่ก็บ่ไกลกันนี่อยู่คนละ หน้าอยู่อยู่อยู่ริมดอนดอนเจ้าปู่นี่ล่ะ แล้วก็เฮ็ดทาง เดินทางยางนี่เขามาหาองค์พระก็เที่ยวมากราบมาไหว้อยู่ ก็มากราบมาไหว้ก็ได้ได้เลขอยู่บ่เซาเด้นางคำใสนี่ก็ฝันได้เลข สองสาม งวดแล้วดิก็ถือมาเรื่อยๆเพิ่นเนาะ แต่ว่า พ่อใหญ่เหมียนนี่เราก็ ไปเฮ็ดน้ำหมู่นั่นล่ะ ไปทำความสะอาด ไปเทปูนรอบองค์พระ ทำถนน ที่แท็กแล้วก็ทางไปง่ายแล้วแล้วก็เฮ็ดแปลงเป็น หนทางลงไปหน้าเรานั่นล่ะก็เที่ยวขึ้นไปเที่ยวมาหาองค์พระอยู่ เราก็ได้มาฝัน ส่วนนางคำใสลูกสาวนี่ก็ นอนเลี้ยงเลี้ยงควายอยู่หั่นล่ะนอนหน้าวันเถอะก็ฝัน ได้เรื่อยๆก็ฝันถึกนะครับเพราะว่า มันเป็นเลขของขององค์พระนะครับ ด้านนั้นก็พ่อใหญ่เหมียนก็แล้วก็ฝันอย่างนั้นล่ะ ก็ อยู่ต่อมา จะขึ้นแล้วแต่ฝันนี่พ่อใหญ่เหมียน
สองขึ้นนี่ล่ะ
สองคืนนี่ ขึ้นต่อมานี่ฝันบ่
มือมือมือคืนนี่บ่ฝันฝันบ่บ่ฝันปานใดหรอก
เออฝันก็ว่าเป็นเป็นเลขเลยบ่
บ่บ่เป็น
อันท่านซื้อไปไว้ไปอะไรนี่เลขแต่ว่านี่
ท่านซื้อแล้ว
ท่านซื้อ
อืม
คิดว่าที่ซื้อบ่ว่านี่
ซื้ออยู่ว่าท่านซื้อ
ถึงว่าท่านซื้อมันบ่
ว่ามันบ่ดังปานใดนะ
เออ มันเลขบ่ดังมันมันบ่อันเนาะ
มันบ่หัน
มันก็คงสิ ได้ซื้ออยู่ดอก
นั่นล่ะ
แต่ว่า เคยเสี่ยงเลขเบิ่งบ่
เสียงอังเจียก็ได้อังเจียบ่ได้
เออหาเรื่องเที่ยก็รู้จักมันว่า
เออ
หาเที่ยบ่รู้จัก
ฟันเอาก็นอนนั่นเอานี่มาให้
เออ
ฟันใดนั่นใดนี่ไปสั่น
เอออันมันก็ฝันมันคันฝันถึงเป็นซั่นเนาะ เออมันก็เป็นจังซั่นล่ะความฝันของเฮามันก็ หาเรื่องเที่ยก็ฝันคิ้ว
เออ
เออเท่าที่ฟังฟังเบิ่งนี่พ่อใหญ่เหมียนก็ ฝันมาถึงมาเรื่อยๆ แต่ว่าก็ฟังมาอยู่แต่ว่าเจ้าก็ไปเคยไปเว้าอยู่วัดหมู่ฟังอยู่
มันบ่ เออ
ก็ฟังมาอยู่เจ้าถือของเจ้าอยู่
เออ
แต่ว่าก็ บ่ได้มาลงคลิป YouTube ให้ ว่าบัดนี้ฝัน เก้าสองก็ได้มันก็ถูกเนาะครบสองตัวเนาะ ก็มา ซื้อเก้าสองมันก็ถูกฝันเน้นๆหน่อยสองเน้น ยืนเล่นกันเลยติพ่อใหญ่เหมียนเน้นหน่อย
เออ เนี่ยหน่อยนั่งยังกันเนาะ
นั่งเฮียงกันเลยบ่ <laughs> อยากออก
หาก่อนเดียววัดนั่นเลยถือแปดสามนะซื้อเลี้ยงงวดไหมแปดสามไหม
หนึ่งหนึ่ง เออ เออ
เอาไปไปตองกันมั่งใบหายอยู่ห่มอยู่วัดไหม
เออมันปลิวลงมา
ปิวลงมามาเบิ่งไหม
ฝันบ่นี่
บ่บ่ฝันในส่วนนั้นใบตองไหมนั่งอยู่นั่นล่ะ
<laughs> เออ ไปตอง
เออสองเสียไหมทวารก็ได้ยังหันได้ยัง
เออ เออปลิวลงมามีเลขกันบ่เอ้
เออปิวมาเป็นเลขไหมใบตองไม่ให้
ย แปดตัวก็แปดสองที
ยังว่าที่บ่บอกสุคนฟังมาจากของซื้อหน่อยสิบบาทได้หมู่
เออ เออ
บ่ใครบอกจักเทียถือบ่ปากไหม
เออ
ไปหาเจ้าเล่นก็บ่เว้า
เออ
นั่นล่ะถือยันงวด
มันก็ หาจังหนึ่งเฮาก็บ่อยากเว้าเนาะย้านบ่ถูก
เออนั่นล่ะ
แต่ว่ามันเพิ่นออกมาบัดนี้
อืม <coughs> วันบ่เว้ามันพันออกอีหลี
เออโฮมโฮมพ่ออัน
เนี่ย
โฮมเฮาศาลารับ
เอออยู่วัดนี่นะเอออยู่วัด
รับรองนี่ติ เรื่องโฮมพ่อใหญ่พุ่น
เออผมพ่อวัดวะ
เออโฮมพ่อวัดอืม
เออหมอเขานั่งเลย
เออเออมันมันก็เป็นจังซั่นล่ะเพราะว่ามันนั่น
ตอนก็ได้ยังอยู่เลย
เพิ่นเพิ่นเจตนาสิให้เนาะ
อืม
เอาอันได้เลขของพ่อนี่ได้จักเที่ยพ่อเหมียน
ได้สองเที่ยววะ
ได้สองเที่ย ได้ได้ตัวไหนแน่
ใบตองปลิวลงมาวะ
เออ
มาใบเบิ่งเป็นเลขสามแปดโอ้ยอ้วน
เออ
แปดสามละ
แปดสาม
เออสู้ๆแปดสามออกตัวโกงเลยไหม้
ออกแปดสามเลยติ โอ ยคักเนาะเจตนาให้เฮาคักเนาะเที่ยที่สองเด้บัดนี้
สุดนั้นการ เก้าเก้าสี่
เข้าสี่
เออ
ปิวว่าคือกันติ
ปลิวลงมากัน
<laughs> ออกเก้าสี่เลยว่ะ
เก้าสี่วะ
ป๊าดตัว
สุดเรื่องเลี้ยงงวดนั่นนะ
โอ้ศักดิ์สิทธิ์ดีเนาะเออ
ยากวน สุดพยว่านางห้างถือไหมถือผู้เดียวไหม
เออ เออ
บ่ปาก
<laughs> บ่ปาก
ว่าแต่ของซื้อหน่อย
เออ เจ้าบ่บอกให้ฟังเนาะ
เออ
อายุใกล้กันก็บ่ให้ฟังไว้แต่ว่า
ไม่ตัดตัวเลื่อนไว้จากตัวเลื่อน
แต่ว่าศักดิ์สิทธิ์อีหลีดิ
อืม
อยู่ในวัดเฮานี่
นั่นแหละ
ข้อยไปนอนเฝ้าเขาแม่นบ่ล่ะอยู่ใต้ฮ่มโพธิ์นี่ข้างพระประธานองค์อยู่ที่ใต้ฮ่มโพธิ์นี่
อืม
นอนข้อยก็ทำวัดสวดมนต์แล้วก็นอนก็หลับฝันดีอยู่ สามสี่ คืนมื้อนี้
เออ
วันนี้มีคืนหนึ่งไว้คืนที่สามนี่แหละอาจารย์บ่ผิด ฝันว่าจะว่าไปบ้านไหนดอก เขาเปิดหอใจข่าวอยู่กลางบ้านเขาแม่ก็ว่าสาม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 พะนะ คอยก็ซื้อที่บ้านนี่
อืม
โอ้ยเขาบอกเลขตัวนี้ว่าเป็นมากเขาบอกซื้อยายฟังมาซื้อคอยว่าคอยถือเป็นห้าสิบบาทอยู่ที่ซื้อนั่น ออกสามสามนี่ข้างล่างไหม นี่แหละมันความศักดิ์สิทธิ์ของวัดเฮาบ่ธรรมดาเพิ่นเอาไป
วัดนี่กับนายดอน
เออ
ดีวัดสมอง
เออดีเพิ่นคือบ่เออ
พอพี่หลอกเขาไปนั่งบ้างแล้วไม่ผู้ใด
เออ
ต่างกันอยู่ดิ
เออ มันมันแล้ว
พระกับพระบ้านอื่นก็ไปนั่งบ้างแล้ว
เออแล้วแต่ดวงเนาะ
เออ
ครับก็เป็นลักษณะนี้ครับนี่เลขพ่อเมียในเมษานี่พี่เราเคยฟันแม่นนี่ก็ได้หกเจ็ด กับสี่ห้า อยู่เห็นอยู่โซลาร์เซลล์พะนะเราฝันว่า โซลาร์เซลล์นี่พุ่งขึ้นแสงสีเขียวขึ้นสูงมาท่านว่า ยามมื้อเช้าก็เลยไปเบิ่งเห็นอยู่ หลอดไฟโซลาร์เซลล์นั่นล่ะ สี่ห้ากับหกเจ็ดพะนะว่า ก็เป็นที่ละครับนี่ก็ให้พิจารณามันครับเด้อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับของในวันที่งวดวันที่หนึ่งมีนาคมนี่แหละ นะครับแล้วก็ก็เป็นสิละความฝันก็เลยอยากแบ่งปันไปเหมียนเราว่าเห็นที่บ่บอกคนก็เคยฝันถือฝันคิวพะนะว่าเอาเห็นแล้วนะครับเนาะ สี่ห้ากับหกเจ็ดเรื่องหกเจ็ดกับสี่ห้านี่แหละครับมีสองตัวไปเห็นอยู่โซลาร์เซลล์ให้บ่เห็นโซลาร์เซลล์พุ่งขึ้นไปทั้งฟ้านะครับความฝันนะครับมันก็พิจารณาเหมือนครับเด้อเป็นแนวทางในคือสลากกินแบ่งเอาในคลิปนี้กับผมพอยอดว่อนก็ดีกว่าขอยุติในการลงคลิปอยู่ทั่วเท่านี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนนะครับเด้อ สวัสดีครับ เอาขอบคุณไปเมียนหลายๆเด้อ เอา ยุติลงเท่านี้จะพบกันอีกในคลิปต่อๆไป